มาอัปเดตนะครับ ฐานพระนะครับฐานพระ
ส่วนคิ้วนะคิ้วนะ อีกเรื่องก็ปูเสร็จแล้วนะครับด้านบน ปูเรื่องเสร็จแล้ว
อัปเดตล่าสุดนะฮะ การปูกระเบื้องแท่นวางองค์พระนะ
นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังติดคิ้วหรือติดขอบ ฐานหรือแท่นนะครับ ตั้งพระพุทธรูป
ฮะ ต้นเสือเสือ
โอ้ ยี่สิบสี่ นี่
นะ
กล้องสวยกิ๊กเลยโอ้โหเสีย ของผมยี่สิบเอ็ดอยู่เลย <laughs> เครื่องนี้ยี่สิบเอ็ด
นี่การปู
ยังตกตกรุ่นอยู่สาม
เรียบร้อยแล้วผสมนะครับที่เป็น
เอากิ๊กโอ้โหสีดำด้วย อ๋อไปกรุงเทพมานะผมเสียไปกรุงเทพ
เอาสีเขานั่นแหละ
เสียไปกรุงเทพมา ก็เลยไปจัดมาใหม่นะฮะ
สีที่สุดที่
รุ่นเดียวกันเลยนะ สองเครื่อง เสือ
สเต็ปว่า
สี่หมื่นกว่าเนาะสี่หมื่นกว่า
นะ
ห้าหมื่น
หกหมื่นกว่า
โอ้ หกหมื่น เสือ
โอเคเอา โอ้ยไว้โอเคเอา
ก็ประมาณนั้นนะครับ เอส ยี่สิบสี่ ใครที่เล่นโทรศัพท์ก็น่าจะรู้เนาะรู้ราคาอยู่แล้ว
แปดแปดหมื่นกับเก้าหมื่น
<laughs> อัพขึ้นอีก
สองเครื่อง
แต่ว่าอ๋อสองเครื่อง เทียบเท่า iPhone เลยนะ
ติดตามหน่อยดิ
เท่า iPhone สิบห้า เลยนะ ราคาคือเป็นคู่แข่งกันเลยกับ iPhone สิบห้า
ตัวสิบห้าก็มีหลายรุ่น
Pro Max
เป็น Pro Max หนึ่งหนึ่งเคกะไบต์นะครับ ทีวีก็ ตกหกหมื่นหกหมื่นสองหกหมื่นสาม ไอโฟน หกหมื่นสาม ถ้าเกิดได้เป็นเจ้าของหนึ่งใส่จะลอยอยู่ฟ้า
ซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่ง
เหมือนเหมือนอยู่ดาวดาวยูเรเนียนนะ
แต่เรามาทำมาหากินครับ
คิ้วนี่เป็นปูนด้วยไหมฮะ
อะไรครับ
มันเป็นปูนด้วยไหมเนี่ย
ปูนเค็มคิ้วนะ ลุงก็ทำเป็นเสือ
ปูนเค็ม
เขาใช้ปูนเค็มทำเป็นรูป ค่อยก็ทำเป็นเอาไปท่ากาวเลยฟังเอาท่ากาวตรง บัวไปเลยบอกแปะเลยบอก
ท่าอะไร
ฮะ ไม่ได้ท่าดีบอก ไม่อยู่
โลกปูได้ปะเนาะ
เขาไม่ได้ก็ยึดเอา เขาไม่ได้เขายึดเอา
น้ำ แต่คิ้วสวยมากเลย
คิ้วโรมัน
โรมัน
คิ้วโรมัน
ปกติจะเห็นพวกลายไม้เนาะคิ้วเนาะ
ไหน
แล้วเราต้องลงสีอีกที ต้องลงสีไหมลุง
ต้องลงทุนครับ
ไม่ลงสีสีแบบ พ่นสีทาสีอะไร
จะลงไหมล่ะ
ดูก่อนดูก่อน
ลุงบอกไม่แพงหรอกปีนึงพันห้า
ถ้า ถ้าถ้าจะลงสีลง อันนั้นก็ต้องลงทุน
ลงทุนอีกเพิ่มอีก
พันห้า
อ๋อ
เคลือบเงา
มีเชือก
ลายมันสวยแล้วเนี่ยมันขึ้นเงา
ไม่ขึ้นไม่ไม่ทาสีไม่ขึ้น นานไปมันก็ตายปูน
อืม
คน นานไปก็ตาย
ทาสีสี
ใช่ทาสี
เสือต้องไม่ตายเสือ เสือไม่มีวันตายเพราะว่าเสืออายุแก่ตัวเสือจะไปบวช
มันไม่มีวันตายเหรอ
ใช่จะเป็นแค่มรณภาพ
ไปบวชแล้วพี่
ใช่
วางแผนไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ตอนนี้หา หากิ๊กยังไม่ได้เลยประกาศหากิ๊กกิ๊กก็ไม่มากิ๊กมีแต่แม่แม่สวงั้น แบบวัยรุ่นอ้ออ้อแอะไม่มีมาเลยอ่ะ มีแต่รุ่นหกสิบขึ้นอ่ะติดต่อมาน่ะ
จะเอาไหมอ่ะจะติดต่อให้
อ่า
อายุยี่สิบเก้าปีลูกหนึ่ง
อ้า ถูกใจเลยเสือบอก
เอาเอาไหม
ได้ได้กำไรอีกเนาะ
เออ
ซื้อเงินในซ่านพร้อมเอาโลด
เออ
บ้านเดียวกันกับสร้างบ่
บ่ละมีอยู่
เออเสียเสีย
เป็นวันขยันคนนี่บ่ไปเที่ยว บ่ต้องยากคนเที่ยว บ่ไปเที่ยว
อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะ
ใช่เรื่องอนาคต
เนื้อคู่
ยังมองไม่เห็นหรอกตอนนี้อีกหน่อยก็มองเห็นเอง
ด้านในด้านใน
เสร็จยัง เสร็จแล้วยังนี่
เสร็จแล้วครับ
ว่าไง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี่
อะไรยกโป้อีกแล้ว
โปะยกโปะให้เราอีโปะ
ถูกถูกถูก
ไม่มีคำตอบเลยยกโป้อย่างเดียว
ถูก
โอ้ยอีโพคำใหญ่
ตอนนี้ยังไม่
ยังไม่นิติภาวะหรือว่ายังไม่บรรลุ
ฮะ
ยังไม่บรรลุหรือว่าไม่นิติ
กีบบัวยังไม่จดกัน
โอ้
โอ้ไม่ยากเนาะนี่กีบบัว
ปุญญา
เอาปูนใส่ก็แล้ว
แล้วก็คิดว่าทาสี
อืม
คิวซีคิวซีเขาตรวจแล้ว
อะไรโป๊ะ
นะ
คิวซี
โป๊ะคิดว่าทาสีอะไรเนี่ยผมคิ้วโป๊ะอะไร
เอาปูน เอาปูนมายายาแล้วก็ทาสี
คิ้วมันบ่ มันต้องสีทาง ทำทางนั้นหน่อย
สีนานวล
เออสีนานอน เอาแม่นบ่
สีนานวล
อืม
สีมาลำสีนานวลส่วนใด
สีขาว
เด้อเด้อเด้อ
สีขาวบ่
มันขาวอยู่แล้วนี่ขัดมันก็ขาวแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปทามัน
ตัวเขียวนี่ล็อกเข้ากันเด๊ะเลยเนาะ
อืม โอ้กำลังสียาได้เนี่ย ยา